ลองนึกภาพตามผมนะครับ มีชายคนหนึ่งยืนให้อาหารนกพิราบอยู่ในสวนสาธารณะ ดูเผินๆก็ธรรมดามากๆเลยนะ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า ชายคนนั้นน่ะคือนิโคล่า เทสลาหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเราเลยก็ว่าได้ คนที่แบบสามารถเห็นภาพสิ่งประดิษฐ์ซับซ้อนมากๆได้ในหัวเลยนะ ไม่ต้องมีพิมพ์เขียว ไม่ต้องมีแบบร่างอะไรเลย
อัจฉริยะจริง ๆ ค่ะ คนแบบนี้หาได้ยากมากนะคะ
ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยแหละครับ นิโคลา เทสลา นักประดิษฐ์เชื้อสายเซอร์เบียอเมริกัน คนที่เปลี่ยนโลกด้วยไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC
แต่ก็น่าแปลกใจนะคะที่ชีวิตบั้นปลายของเขากลับค่อนข้างโดดเดี่ยว แล้วก็ยากจนด้วย
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ เราอ้างอิงข้อมูลส่วนใหญ่มาจากวิดีโอของช่อง News Think นะครับ ชื่อว่า How Nikola Tesla's Kindness Ruined His Life
อือฮึ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองทำความเข้าใจดูว่า อะไรมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของอัจฉริยะคนนี้ ที่มันผกผันขนาดนั้น
จากคนที่เกือบจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านได้เลยนะ กลายมาเป็นไม่มีเงินติดตัวเลย
แล้วไอ้คำว่าความใจดีที่เขาพูดถึงกันเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเขาจริง ๆ แค่ไหน อันนี้น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มาลองดูกันค่ะ
ถ้าพูดถึงความสำเร็จแรก ๆ ของเทสลาที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ที่เขาคิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเหนือกว่าระบบไฟฟ้ากระแสตรงหรือ DC ของโทมัสเอดิสันแบบชัดเจนเลยนะคะ
เหนือกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
หลักๆ เลยก็คือเรื่องการส่งพลังงานค่ะ ระบบ AC เนี่ยมันส่งไฟฟ้าไปได้ไกลกว่ามาก โดยที่การสูญเสียพลังงานระหว่างทางมันน้อยกว่าเยอะเลย
อ๋อ ครับครับ เข้าใจละ คือส่งได้ไกลกว่า เสียน้อยกว่า
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทุกวันนี้โลกเราส่วนใหญ่ก็ยังใช้ระบบ AC ของ Tesla เป็นหลักอยู่เลยนะคะ
นั่นสินะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือโรงไฟฟ้าพลังน้ำใช่ไหมครับ ที่น้ำตกไนแอการา
ใช่ค่ะ โรงไฟฟ้าพลังน้ำเชิงพาณิชย์จาฮานิเจียแห่งแรกของโลกเลย ที่น้ำตกไนอาการาสร้างในปี 1895 อันนี้เทสลาร่วมมือกับจอร์จเวสติงเฮาส์ค่ะ
โหเวสติงเฮาส์นี่ชื่อคุ้นๆนะครับ
ค่ะ แล้วโรงไฟฟ้านี้ก็ใช้ระบบ AC ของเทสลาทั้งหมดเลย ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ไฟฟ้าเข้าถึงบ้านเรือนผู้คนได้อย่างกว้างขวางจริง ๆ ค่ะ มันเปลี่ยนโลกเลยนะตอนนั้น
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมาก คือด้วยความสำเร็จระดับนี้เนี่ยเทสลาเขาควรจะแบบรวยมหาศาลเลยใช่ไหมครับ จากค่าลิขสิทธิ์ระบบ AC
ใช่ค่ะ ศักยภาพตรงนั้นมันสูงมากจริง ๆ ตอนนั้นมีข้อตกลงกับ Westinghouse อยู่
รู้สึกจะมีทั้งเงินสดมีหุ้นแล้วก็มีค่าลิขสิทธิ์ด้วย แรงม้าละ 2.50 ดอลลาร์อะไรเงี้ยนี่แหละครับ
ถูกต้องค่ะ 2.50 ดอลลาร์ต่อแรงม้าของไฟฟ้าที่ขายได้ ถ้าคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนี่คือ โอ้โห หลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
อาจจะถึงพันล้านเลยก็ได้
โห ไม่น่าเชื่อ แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้เงินก้อนนั้นล่ะครับ
ก็นั่นแหละครับ ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้ คือสถานการณ์ของบริษัท Westinghouse เองตอนนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นเลย อ๋อเหรอครับ เกิดอะไรขึ้น
คือเขาต้องเจอการแข่งขันที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะจากฝั่งของเอดิสันที่เขาพยายามโจมตีระบบ AC ของเทสลาตลอดเวลา
อ๋อ ที่บอกว่า AC อันตราย ช็อตคนตายได้อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการทำแคมเปญ discredit ต่างๆ นานาเลย ทำให้สถานการณ์การเงินของบริษัท Westinghouse แย่ลงเรื่อยๆ ค่ะ เกือบจะล้มละลายเลยทีเดียว
แล้วเหมือนจะมีผู้เล่นรายใหญ่อีกคนเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ JP Morgan
ใช่ค่ะ JP Morgan นายธนาคาร นักอุตสาหกรรมผู้ทรงอิทธิพลมากในยุคนั้น ก็เหมือนคอยกดดันอยู่เบื้องหลัง พยายามจะเข้ามาซื้อกิจการหรือไม่ก็ฮุบสิทธิบัตรของเทสลาไป
โอ้โหสถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะครับสำหรับ Westinghouse
มากค่ะ ถึงจุดที่ Westinghouse ต้องไปคุยกับ Tesla ตรงๆ เลยค่ะ ไปขอร้องเลยว่า ตอนนี้บริษัทกำลังแย่มากๆ ขอให้ Tesla ช่วยยกเว้นการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ชั่วคราวก่อนได้ไหม เพื่อให้บริษัทรอดไปได้
เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายเลยนะนั่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเทสลาว่ายังไงครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยครับในชีวิตของเทสลาเล่ากันว่า ด้วยความที่เทสลารู้สึกซาบซึ้งมาก ๆ ที่ Westinghouse เป็นคนแรก ๆ เลยที่เชื่อในตัวเขา เชื่อในระบบ AC
ตอนที่คนอื่นยังไม่เชื่อนะคะ
ใช่ครับ ตอนที่คนอื่นยังสงสัยอยู่เลย แล้ว Westinghouse ให้โอกาส ให้ข้อตกลงที่ยุติธรรมกับเขา เขาเลยบอก Westinghouse ไปประมาณว่า คุณคือเพื่อนผม คุณเชื่อในตัวผมตอนที่ไม่มีใครเชื่อ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โห
แล้วเขาก็ฉีกสัญญาค่าลิขสิทธิ์ฉบับนั้นทิ้งเลยครับ ต่อหน้า Westinghouse เลย สัญญาที่มูลค่ามหาศาลมาก
โอ้โห สุดยอดมาก ใจกว้างมาก ๆ เลยนะคะ การกระทำนี้มันช่วยชีวิตบริษัท Westinghouse ไว้ได้จริง ๆ นะคะ ตอนนั้น
ๆ ช่วยได้จริง
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่คือการที่ Tesla สละแหล่งรายได้หลักที่สำคัญที่สุดของตัวเองไปเลย แหล่งเงินทุนที่จะเอาไปทำความฝันอื่น ๆ ของเขาต่อ
เสียหายหนักเลยสิครับแบบนี้
ทางการเงินที่จำเป็นมาก ๆสำหรับนักประดิษฐ์ที่มีไอเดียยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องใช้ทุนเยอะมาก ๆ อย่างเขา
เข้าใจเลยครับ คือการตัดสินใจครั้งนั้นมันส่งผลกระทบระยะยาวมาก
มาก ๆ ค่ะ
หลังจากเรื่องนั้นแล้วก็ความสำเร็จที่ไนแอการาเนี่ย เทสลาเขาก็ไม่ได้หันไปทางธุรกิจเต็มตัวใช่ไหมครับ เหมือนเขาจะกลับไปที่ห้องแลบ
ใช่ค่ะ เขากลับไปทำในสิ่งที่เขารักที่สุด คือการทดลองการประดิษฐ์ ถึงแม้ว่าห้องแลบเดิมเขาจะเคยถูกไฟไหม้ไปแล้ว เขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่
แล้วก็ได้สร้างสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง คือ Tesla Coil ในปี 1891
อ๋อ Tesla Coil อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่สร้างไฟฟ้ากระแสสลับที่มีแรงดันสูงมากๆ แล้วก็ความถี่สูงด้วย ซึ่งมันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการทดลองส่งพลังงานแบบไร้สายในระยะใกล้ๆ ที่เราเห็นภาพเทสลาถือหลอดไฟแล้วมันสว่างเองได้โดยไม่มีสายต่อ
อ๋ออ๋อภาพนั้นคลาสสิกมาก เหมือนมายากลเลย
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งการทดลองเกี่ยวกับรังสี X ซึ่งจริงๆ เขาค้นพบอะไรบางอย่างก่อนที่เรนเกนจะประกาศการค้นพบซะอีกนะคะ
เหมือนจะมีภาพถ่ายเอ็กซเรย์มือของเทสลาเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีภาพนั้นอยู่
แต่ที่มันจุดประกายจริง ๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องการส่งพลังงานไร้สายนี่แหละ
ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยกลายเป็นเหมือนเป็นความหลงใหล หรือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเทสลาเลย เขาไม่ได้มองแค่ทำให้หลอดไฟติดนะ
เขามองไปไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้นเยอะค่ะ เขาจินตนาการถึงโลกที่พลังงานไฟฟ้ามันส่งไปได้ทั่วโลกเลย โดยไม่ต้องมีสายไฟ คิดดูสิคะ ส่งไฟฟ้าฟรีข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้เลย
โห ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับสำหรับยุคนั้น
ล้ำยุคมากๆค่ะ วิสัยทัศน์เขาไปไกลจริง
ซึ่งวิสัยทัศน์นี้แหละครับที่นำไปสู่โปรเจกต์ที่แบบทะเยอทะยานที่สุดของเขาเลย Wardenclyffe Tower
ๆ อ๋อ หอคอยบอร์เดนคลิฟ
ใช่ครับ เขาก็เอาไอเดียนี้ไปเสนอ JP Morgan อีกรอบหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ Morgan ก็ให้ทุนสนับสนุนก้อนแรกมานะ 150,000 ดอลลาร์
ไม่น้อยเลยนะคะสมัยนั้น
ครับ เพื่อสร้างหอส่งสัญญาณขนาดยักษ์ ที่ลองไอซ์แลนด์ นิวยอร์ก เทสลาเชื่อว่าหอเนี้ยจะเป็นต้นแบบของเครือข่ายพลังงานแล้วก็ข้อมูลไร้สายที่ครอบคลุมทั่วโลกเลย ใครๆก็ดึงพลังงานไปใช้ได้
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ คือเทสลาไม่ได้มองแค่เรื่องส่งพลังงานอย่างเดียว
เอ้า มีอะไรอีกครับ
เขามองไปถึงระบบสื่อสารไร้สายระดับโลกด้วยค่ะ เขาเคยพูดถึงการส่งข้อความเสียง ส่งภาพข้ามทวีปได้แบบทันทีเลย
เดี๋ยวนะ นี่มันเหมือนอินเทอร์เน็ต เหมือนสมาร์ทโฟนสมัยนี้เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ มันคล้ายมาก ๆ เลย แสดงให้เห็นว่าเขามองการไกลไปขนาดไหนตั้งแต่100กว่าปีก่อน
สุดยอดจริง ๆ ครับ แต่โปรเจกต์ Wardenclyffe เนี่ยมันก็ไปไม่ถึงฝันใช่ไหมครับ
น่าเสียดายค่ะ ใช่ค่ะ ประสบปัญหาเดิมๆเลย
เรื่องเงินทุนอีกแล้ว
หลักๆ เลยค่ะ คือการก่อสร้างมันเริ่มปี 1901 แต่แป๊บเดียวงบก็หมดค่ะ 150,000 ดอลลาร์จากมอร์แกนไม่พอ เทสลาก็พยายามไปขอเพิ่มจากมอร์แกน
แต่คราวนี้มอร์แกนไม่ให้
ไม่ให้แล้วค่ะ ปฏิเสธเลย
ทำไมล่ะครับ ทั้งที่ตอนแรกก็ดูจะสนับสนุนดี
มันมีหลายปัจจัยนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นพอดีมีความสำเร็จของอีกคนนึงเข้ามาแทรก
ใครครับ
กูเลโมมาโคนีค่ะ นักประดิษฐ์ชาวอิตาลีที่เขาเพิ่งประสบความสำเร็จในการส่งสัญญาณวิทยุข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จในปี 1901 พอดี
อ๋อมาโคนี่เจ้าพ่อวิทยุ
ใช่ค่ะ ซึ่งการส่งสัญญาณวิทยุของมาโคนีเนี่ยมันดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่า แล้วก็มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ที่ชัดเจนกว่าแนวคิดพลังงานฟรีของเทสลาในสายตานักลงทุนอย่างมอร์แกนนะคะ
แล้วเหมือนมาคนนี้ก็มี back ดีด้วยใช่ไหมครับ มีคนสนับสนุนเยอะ
ใช่ค่ะ มีนักลงทุนรายใหญ่หนุนหลังเยอะ รวมถึงคู่แข่งเก่าของเทสลาอย่างเอดิสันก็อยู่ฝั่งมาโคนีด้วย
โห แล้วมันก็มีเรื่องสิทธิบัตรวิทยุเข้ามาเกี่ยวอีกใช่ไหมครับ ตรงนี้ซับซ้อนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วเทสลาเขาได้สิทธิบัตรพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีวิทยุมาก่อนตั้งแต่ปี 1900 แล้วนะคะ
อ้าว งั้นมาคนนี้ก็ใช้เทคโนโลยีของเทสลาสิครับ
ถูกต้องค่ะ ว่ากันว่ามาโคนีใช้สิทธิบัตรของเทสลาไปถึง 17 ฉบับเลยนะคะ ตอนแรกเทสลาก็ดูเหมือนไม่ได้ติดใจอะไรมากบอกประมาณว่ามาโคนีเป็นคนดีปล่อยเขาใช้ไปเขาใช้สิทธิบัตรฉันตั้ง 17 ฉบับแน่อะไรแบบนี้
ใจดีอีกแล้ว
แต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นปี 1904 ค่ะ เมื่อสำนักงานสิทธิบัตรของสหรัฐ อยู่ๆก็กลับคำตัดสินใจเดิม แล้วไปให้สิทธิบัตรการประดิษฐ์วิทยุกับมาโคนีแทนเทสลาซะงั้น
อ้าว ทำไมล่ะครับ มีเหตุผลไหม
เหตุผลเป็นทางการไม่เคยชัดเจนเลยค่ะ แต่ก็ทำให้คนสงสัยกันมาก ว่าอาจจะมีอิทธิพลบางอย่างทั้งการเงินการเมืองอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้ เพื่อสนับสนุนมาโคนี แล้วก็กีดกันเทสลา
ผลกระทบคือยังไงครับทีนี้
ผลก็คือมาโคนีกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะบิดาแห่งวิทยุ ได้ทั้งชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็ได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ด้วยในปี 1909
แล้วเทสลาล่ะครับ
ส่วนเทสลาแม้ว่าจะโกรธมากนะคะ พยายามจะฟ้องร้อง แต่สุดท้ายก็ไม่มีเงินทุนพอที่จะไปสู้คดีกับบริษัทใหญ่ ๆ อย่างมาโคนีได้
น่าเห็นใจจัง
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ส่งผลกระทบกลับมาที่โปรเจกต์ Wardenclyffe โดยตรงเลยค่ะ พอขาดเงินทุนนักลงทุนก็หันไปหามาโคนีกันหมด
มอร์เกนก็คงเห็นว่าโปรเจกต์เทสลามันดูเสี่ยง แถมอาจจะไม่ได้กำไรเท่าวิทยุ เลยไม่ให้เงินเพิ่ม
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ประกอบกับเทสลาเองก็ดูจะไม่ค่อยประนีประนอมเรื่องวิสัยทัศน์พลังงานฟรีของเขาด้วย ซึ่งมันขัดกับผลประโยชน์ของนักลงทุน
แล้วก็มีเรื่องโชคไม่ดีเข้ามาซ้ำเติมอีก เมื่อผู้สนับสนุนเงินทุนอีกคนของเทสลาจอห์นเจคอบแอสเตอร์เสียชีวิตไปกับเรือไททานิก
ใช่ค่ะ ปี 1912 ทำให้เทสลายิ่งขาดแหล่งเงินทุนไปอีก
สุดท้ายวอร์เดนคลิฟก็เลย
ก็เลยไปไม่รอดค่ะ สร้างไปได้แค่ส่วนเดียว แล้วในปี 1917 หอคอยก็ถูกรื้อถอนเพื่อเอาเศษเหล็กไปขายใช้หนี้สินต่างๆ ที่เทสลามี รวมถึงค่าโรงแรมที่เขาค้างจ่ายด้วยค่ะ
โหยจบแบบน่าเศร้ามากเลยนะครับสำหรับความฝันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ เทสลาเองก็คงเสียใจมาก ผิดหวังมาก เขาเคยพูดถึงเรื่องนี้ประมาณว่า มันไม่ใช่ความฝันนะ มันคือโครงการวิศวกรรมที่ทำได้จริง แค่มันแพงไปหน่อย โลกนี้มันช่างมืดบอด ขี้ขลาด ขี้สงสัยจริง
ฟังแล้วรู้สึกถึงความขมขื่นเลยนะครับ เหมือนโลกรองรับวิสัยทัศน์เขาไม่ไหวจริง ๆ
ๆ ค่ะ โลกอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเขาในตอนนั้น
หลังจากความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่ Wardenclyffe เนี่ย ชีวิตช่วงหลังของเทสลาก็เปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเริ่มเก็บตัวมากขึ้น แยกตัวออกจากสังคม แล้วก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำหรือ OCD ชัดเจนขึ้น
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการหมกมุ่นกับเลขสามมากๆเลยค่ะ ต้องเดินวนรอบตึก3ครั้งก่อนจะเข้า หรือต้องคำนวณปริมาณอาหารก่อนกินอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ครับ
อาจจะเป็นผลมาจากความเครียดสะสม ความกดดัน ความผิดหวังซ้ำๆที่เขาเจอมาตลอดชีวิตนะคะ การยึดติดกับแบบแผนที่เข้มงวดมากๆเนี่ย อาจจะเป็นวิธีที่เขาใช้รับมือกับความรู้สึกวุ่นวายข้างใน หรือความรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้ในโลกภายนอกก็ได้ค่ะ
น่าเห็นใจนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่เขาผูกพันกับนกพิราบมาก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ในช่วงท้าย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะนกพิราบสีขาวตัวเมียตัวหนึ่ง เขาดูแลมันอย่างดีเลยนะคะ ถึงขนาดเคยบอกว่ารักนกตัวนั้นเหมือนผู้ชายรักผู้หญิงเลย
ๆ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วพอวันหนึ่งนกตัวนั้นมันมาตายในอ้อมแขนเขา เขาก็รู้สึกเหมือนว่างานในชีวิตของเขามันจบสิ้นลงแล้ว
หู ฟังแล้วเศร้าจัง คือเทสลาเขาไม่เคยแต่งงานไม่มีครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เคยแต่งงานเลย ความผูกพันกับนกพิราบตัวนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะโหยหาอยู่ลึกๆ ก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ แล้วช่วง 10 ปีสุดท้ายของชีวิตเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนยังไงครับ สัตว์ที่เขาเคยฉีกสัญญาช่วยไว้น่ะเหรอ
ใช่ค่ะ บริษัทเดียวกันเลย เขายังจ่ายเงินเดือนให้เทสลาในฐานะที่ปรึกษาอยู่ด้วย เดือนละ 125 ดอลลาร์
โห ก็ถือว่ายังมีความผูกพันกันอยู่ แต่ก็น่าคิดนะครับ จากค่าลิขสิทธิ์มหาศาลกลายมาเป็นเงินเดือนที่ปรึกษาเล็กน้อย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะคะ
และสุดท้ายวันที่ 7 มกราคม 1943 นิโคล่า เทสลาก็เสียชีวิตลงในห้องพักโรงแรมนั้นตามลำพังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ด้วยวัย 86 ปี แล้วก็แทบจะไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือติดตัวเลย
เป็นจุดจบที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว แล้วก็ ขัดแย้งกับความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เขาสร้างไว้ให้โลกมาก ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เรื่องสิทธิบัตรวิทยุเนี่ย
อ้าว มีต่ออีกเหรอครับ
มีค่ะ คือไม่กี่เดือนหลังจากที่เทสลาเสียชีวิตไปแล้ว ศาลสูงสุดของสหรัฐก็มีคำตัดสินออกมา กลับคำพิพากษาเดิม
ว่ายังไงครับ
ยอมรับว่าสิทธิบัตรวิทยุพื้นฐานน่ะเป็นของเทสลาไม่ใช่มาโคนี
อ้าว ในที่สุดก็ได้ความยุติธรรมเหรอครับ ถึงแม้จะหลังเสียชีวิตไปแล้วก็เถอะ
ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่จริง ๆ มันก็มีเหตุผลเชิงปฏิบัตินิยมอยู่เบื้องหลังคำตัดสินนั้นด้วยเหมือนกัน
ยังไงครับ
คือตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐกำลังถูกบริษัทมาโคนีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก้อนโตเลย จากการที่กองทัพใช้เทคโนโลยีวิทยุของเขาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
การที่ศาลตัดสินคืนสิทธิ์ให้เทสลาซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ไม่มีทายาทมาฟ้องร้องต่อ ก็เท่ากับว่ารัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายก้อนนั้นให้กับบริษัทมาโคนีไงคะ
เข้าใจละ ก็คือได้ความยุติธรรมแบบมีเงื่อนไขนิดหน่อย
ประมาณนั้นค่ะ แต่ถึงยังไงก็ตามการตัดสินนั้นก็ช่วยยืนยันสิทธิ์ของเทสลาในประวัติศาสตร์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ครับผม ถึงแม้ว่าชื่อของนิโคลาเทสลาจะเคย ถูกลืมไปช่วงหนึ่ง ถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะที่ถูกลืมจริง
ใช่ค่ะ หายไปจากตำราเรียน หายไปจากความรับรู้ของคนทั่วไปพักใหญ่ ๆ เลย
ๆ แต่เดี๋ยวนี้คือ กลับมาดังเปรี้ยงปร้างอีกครั้งเลยนะฮะ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังที่เอาชื่อเขามาใช้
ใช่เลยค่ะ ทำให้คนรุ่นใหม่ๆ หันกลับมาสนใจเรื่องราวของเขาเยอะมาก มีการสร้างอนุสาวรีย์ มีพิพิธภัณฑ์ หรือแม้แต่การแสดงโดรนแปลอักษรเป็นรูปหน้าเทสลาเลยนะคะเมื่อไม่กี่ปีก่อน
ผมเห็นข่าวอยู่ครับ สุดยอดมาก
มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ ที่โลกกลับมาจดจำเขาอีกครั้ง
ครับ เรื่องราวทั้งหมดของเทสลาเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งด้านที่เป็นอัจฉริยะ มันสมองล้ำเลิศ วิสัยทัศน์ก้าวไกลมาก
แต่ก็ต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องเงิน การแข่งขันทางธุรกิจที่ ดุเดือดเลือดพล่านมากในยุคนั้น
ๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าบุคลิกส่วนตัวของเขาเอง ทั้งความใจกว้างมากๆ หรืออาจจะรวมถึงความไม่ยืดหยุ่นไม่ประนีประนอมในบางเรื่อง มันก็ส่งผลต่อชีวิตเขาเยอะเหมือนกัน
สรุปแล้วชีวิตของนิโคลาเทสลานี่ มันเหมือนบทเรียนราคาแพงเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม ความฝันกับความเป็นจริงในโลกธุรกิจ
ใหญ่มากๆ กับความล้มเหลวที่น่าเศร้ามากๆ
วิสัยทัศน์ที่มองเห็นอนาคตชัดเจน แต่ก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักในโลกปัจจุบัน
แล้วที่สำคัญคือคำถามเรื่องความใจดีนี่แหละค่ะว่า สุดท้ายแล้วมันช่วยเขาหรือมันทำร้ายเขากันแน่
นั่นสิครับ มันทำให้เราคิดต่อได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นว่า การจะเป็นนักประดิษฐ์ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ในโลกนี้ บางทีมันอาจจะต้องมีมากกว่าแค่ความฉลาดทางเทคนิคอย่างเดียวนะคะ
ต้องมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็อาจจะต้องมีความเข้าใจในเกมธุรกิจ ความสามารถในการหาเงินทุน การสร้างเครือข่าย หรือบางทีอาจจะต้องมีโชคช่วยด้วย
เรื่องของเทสลาเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่า เส้นแบ่งระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว บางทีมันก็บางมาก
บางนิดเดียวจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับผม มันก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่าแค่ความเป็นอัจฉริยะอย่างเดียวเนี่ย มันเพียงพอหรือเปล่าที่จะสร้างความสำเร็จ สร้างมรดกที่ยั่งยืนกับโลกได้
หรือว่าปัจจัยอื่น ๆ อย่างความเฉียบแหลมทางธุรกิจ จังหวะเวลา โอกาส หรือแม้กระทั่ง การตัดสินใจที่อาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวบ้างในบางครั้ง มันกลับมีบทบาทสำคัญกว่าในการกำหนดหน้าประวัติศาสตร์กันแน่
แล้วการที่เทสลาเลือกความเมตตาต่อเพื่อนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง มันอาจจะทำให้เขาล้มเหลวในทางธุรกิจในทางการเงินก็จริงนะ
แต่ในทางกลับกัน การตัดสินใจครั้งนั้น มันทำให้เรื่องราวของเขา มันน่าจดจำมากขึ้นไหมคะ ทำให้เขากลายเป็นตำนาน เป็นแรงบันดาลใจในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองหรือเปล่า
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ